TamroiPhrabuddhabat ทางภาคอีสาน แผ่นนี้เป็นแผ่นที่สอง ในการ TamroiPhrabuddhabat นับตั้งแต่อำเภอกลางดง จังหวัดนครราชสีมา สู่ชัยภูมิขอนแก่นสกลนคร นับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบหก ขณะนี้เรากำลังอยู่ที่จังหวัดสกลนคร
ตายไปศพ บ้านเดียวกันหมด เข้าไปในถ้ำก็ตายอีกหนึ่งศพ
ถ้ำอยู่ตรงไหนตรงนี้
เนี่ยครับมันปิดแล้วครับเนี่ยปิดแล้วก่อนนี้เข้าไปได้ครับเนี่ย
อ๋อท่านประทับนั่งอยู่บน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 ถ้ำนี่นะครับ
ปิดแล้ว นี่นี่มันถ้ำข้างล่างนะครับเป็นถ้ำเป็นลงไปข้างล่าง
เออท่านประทับนั่งอยู่บนถ้ำมาเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยบนถ้ำมาเลย อืมเราไม่รู้นะนี่ได้อาจารย์ถาวรเนี่ยเมื่อกี้เดินมาดูผมไม่มีเวลากำลังวุฒ
ขณะนี้ ในแผนที่แล้วนี่เราค้างอยู่ที่เราเดินทางไปกราบไหว้พุทธบาท ภูผายนที่บ้านนาผาตำบลกกปลาซิว
นั่นแหละที่เขามาทำตรงนี้เพราะอะไรเพราะตรงนี้เนี่ยเขารักษา
กิ่งอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร
นี่แหละ เนี่ย
เราไหว้รอยพุทธบาทตั้งแต่บนยอดเขาแล้วตอนนี้ก็ลงมา
แต่ว่า เราจะดูรอยนั่งมากกว่านะไอ้รอยลึกเราไม่ได้ดูเราดูรอยรอยนั่ง
ข้างล่าง
อืมเรื่องรับนั่ง
ใช่ก็มันเป็นหินเป็นหินใต้ถ้ำนั่นเลยใช่ไหม
ครับพอดีมันมันเลยปิดก่อน
ใช่
งั้นจะพังทับหมดเลย
ผู้ที่จะมาหาสมบัติ
ครับพวกพวกพระครับ
อืมมาหาพระใช่ไหม
ครับพระนำพระ
พระนำนั่นแหละ
พระนำทาง
ใช่ใช่
พระเป็นเป็นหัวหน้าใหญ่เขา
พระโดยมากพระอย่างเงี้ย พระ คือว่าบางทีเนี่ยรอยพระบาทหรือว่าที่ต่างๆเนี่ย ตอนนี้เนี่ยผมเจอพระที่หลายแห่งนะบางทีเพิ่มนะเจอเพิ่มนะคือปกติปกติก็เคยเห็นแค่นี้แต่ว่ามาเห็นใหม่เพิ่มนะมันไม่แน่นะเนี่ยถ้าแล้วแต่ตรงนี้เนี่ยดูเนี่ย ขึ้นมาบนภูผายนบันไดก็ประมาณหลายสิบขั้นเหมือนกันขึ้นมาบนยอดเขา เมื่อกี้เราก็มีพระบาทที่เรามาข้างล่างตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาบนยอดสุดก็จะเห็นเป็น รอยประทับนั่งอยู่บน บนหน้าผาแต่ว่าจริงๆข้างใต้ก็เป็น เป็นเป็นถ้ำ พระอาจารย์ที่ท่านอยู่ที่นี่ท่านบอกว่า คนกับพระเนี่ยมาบันทึกเออมา มากระทบ มาระเบิดมาทำทำลายก้อนหินเนี่ยตายไปตั้งเจ็ดแปดคน นี่ก็เป็นเรื่องของ อาอนุภาพของที่นี่นะ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปเนาะ ไปที่หินลาด
ดีมาก
ตอนนี้อยู่โรงเดียวเหรอ
ไม่มันตอนนี้พระพระไปไปมาอยู่ครับ
อ๋อ
พระไปไปมาอยู่กันขึ้นลงลงอยู่
อืม อ้าวท้องเอาตรงนี้เหรอเออ สำหรับรอยพระบาทนี่เมื่อกี้ที่เราจะดูเนี่ยมันอาจจะไม่ทราบว่ารอยทางไหนซ้ายขวาแต่เมื่ออธิษฐานแล้วนะรอยนี้เป็นรอยซ้าย แล้วก็รอยนี้ก็เป็นรอยขวาเป็นรอยที่ซ้อนทับกันทั้งสองรอย ทั้งซ้ายและขวาอยู่ตรงตรงนี้ แล้วก็ยังมีบ่อน้ำทิพย์อีกบริเวณนี้ สองเจ้า
บนภูผายนนี่รู้สึกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก ในขณะที่ก่อนที่เราจะเดินทางมาก็
ตอนนี้ตอนนี้ เรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
ในเวลาเที่ยง
มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
ก็แดดจัด พอเข้าพอขึ้นเขามานี่
ไม่มี
เหรอ
ปรากฏว่าฝนตก
มีเข้าวัด
พรำๆลงมาตลอด
เดี๋ยวไป
ตอนนี้ฝนก็หายแล้วเราก็ได้ทำบุญ
ไปไปไป เดี๋ยวตามผมไปนะเดี๋ยว
กับ ท่านที่ดูแลอยู่ที่นี่ห้าร้อยบาทพร้อมไทยทานและหนังสือธรรมะ จากนั้นก็เดินลงมาทางบันได
เอาท่านเราอาจารย์จะเอาได้หนึ่งเสียสองหรือได้สองเสียหนึ่ง
ไอ้หนึ่งเสียสองไงสองเสียหนึ่ง อืมก็ดูไปเรื่อยก่อนนะ
ที่บายไว้เลยว่า รอยพระบาทสำคัญกว่าพุทธรูปอีก
ครับ
ดังนั้นพุทธรูปก็มีสงฆ์คล้ายเจดีย์ก็เหมือนกันแต่รอยพระบาทเนี่ยประเสริฐกว่าเพราะว่าเป็นรอย
รอยพระบาทเนี่ย คนไม่รู้เรื่อง
อืมพระเจ้าเสด็จมาเยอะ
บนภูผายนนี่เป็นจุดสูงสุดของเทือกเขาภูพาน ข้างบนถ้ำเนี่ยมีภาพเขียน
เมื่อกี้เราลงมา
สีบนฝาผนังอายุกว่าสามพันปี
เราลงมาเหมือนว่าหาย เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นไง เราลงไปมามีก่อนนะ
ด้านนี้เหมือนเกลือแก้ว
นี่ระหว่างที่เราลงมาเราก็ยัง
ครับผมเพิ่ง
พบพุทธบาทอยู่เรื่อยๆนะ
โอ้ดีไม่อยู่นะ จะบอกเลยอาจารย์มาเปล่า
เราถือโอกาสสำรวจมาด้วยนะตลอดทาง
เออ
เนี่ย
เออ
ด้านด้านนั้นนี่ครับสามดู
พระบาทอยู่ตรงทางขึ้น
เหมือนกับท่าน
นี่เนี่ยไปต้องดูปลายตรงนี้นะเหมือนกับตรงพระเจ้ามรกตนะครับ
นี่
ในหลวงเลยใช่ใช่
จะพิเศษมาก
เนี่ยวิเศษพิเศษนะโอ้โหไม่ธรรมดาก็เห็นตอนนี้แล้วรักษาดี
นี่ ลอยเลยครับ
แล้วก็โอ้นี่เกศแก้วนี่เกศแก้ว ทั้งนั้นตรงนี้อีกข้างอาจารย์ลองอ้อมมาดูดิ
นี่ห้องดูดูแบบนี้
อืม
อ๋อนี่เกศแก้วนี่เกศแก้ว
ใช่
แก้วผมว่า รอยนิ้วรอยนิ้วจริงว่ะ
ไม่รู้อะไรเลย
เออรอยนิ้วรอยนิ้วรอยนิ้ว
รอยนี้ใช่ อืม
รอยนิ้วรอยนิ้ว
โอ้โหจะไปจะไปนะโอ้ไม่ได้เลยไปไม่ได้เลยมารีบๆแล้วก็ต้องเสียค่า
ไม่ได้ครับ ผ่านไม่ได้ครับที่สำคัญมาก ที่สำคัญมาก
โอ้โห รอยเกศแก้วรอยหลบ ในลักษณะนี้ก็เราดูว่าเป็นรอยพระบาท
ในขณะที่เราเดินลงมาเนี่ยเราก็ได้พบพระบาทเพิ่มอีกสามรอยเป็นเกือกแก้วทั้งสิ้น
มันจะไม่เห็น
แต่ว่าตอนที่เราเกิดขึ้นไปนี่เราก็ไม่เห็นนะ
เพราะว่าทำไมฝน นั่นมาตั้งแต่ไปที่นู่นเริ่มแรก
มิน่าเราจึงได้มีฝนตกระหว่างที่ขึ้นบนยอดเขานี้นะ
แต่เจอแต่ไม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 ่
เป็นที่สำคัญมากเนี่ยอยู่ที่ก้อนหินก้อนนี้เนี่ย
ทำไม่ได้เราไม่ได้มีเจตนา แต่ว่า
อาจารย์ตุ๋ยหรืออาจารย์พิทักษ์ประทักษ์
มีไม้นะครับ
แล้วอาจารย์
กำลังทำความสะอาด
เอาไม้มาด้วย
รัตนโกสินทร์กลับไว้
ชื่อภาษา
ถึงเวลา
ภาษาไม่ใช่
เหมือนกับว่าใครขึ้นมา
เป็นพระบาทคู่สมัยกับรัตนโกสินทร์
ได้ไหว้ตั้งแต่ ล่างสุดที่บนสุดเลย
หรือพระแก้วมาก่อนเป็นคู่บ้านคู่เมือง เนี่ยเนี่ยเป็นเป็นพระบาทของแก้วไว้นะ นี่เราเอาเอาเอาเฉพาะรอยที่ว่ามันพอเห็นชัดแล้วกันนะล้อมล้อมก้อนหิน
ครับเหมือนย่ำอะไรเนี่ย
เหยียบอันนี้ย่ำไปเลยไอ้
พิเศษเลยครับ
ไปโดนบนนู้น
มีใครตกทีเพิ่งมาเปิดเนาะ
เนี่ยก้อนหินนี้ทั้งก้อนเนี่ยมีพระรอยพระบาทอยู่
ท่านเปิดแต่เช้าแล้ว
ทั้งนั้นเลยทั้งข้างทั้งด้านข้างด้านบน
นี่
ล้างออกแล้วสวย
หลวงพ่อมา
เอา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 ดอกไม้ขยับก่อนนะครับ
หน่อยเดียวผมกลับเข้าไปแล้วเอารถออกมา
ขยับฝั่งดีฝั่งมาฝั่งนี้นะครับ
พอหลวงพ่อเดินลงไปที่นั่นแล้ว
เนี่ยปิ้นเห็นไหม
ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับต้องมีอะไรพิเศษหลายๆอย่าง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมสังเกตดูไหม เนี่ย <coughs> เนี่ยนี่เราเรามองไม่เห็นเพราะว่าตะไคร่ตะไคร่มันไม่ใช่
ตะเกียงแก้ว ไม่ใช่
มันเป็นรอยอะไรเราไม่รู้นะแต่ว่า มันปริ้นมันมันปริ้นออกมาเนี่ยทั้งทั้งทั้งขอบเลยนะ เนี่ยเนี่ยตรงนี้เรามองไม่เห็นชัดเพราะว่ามันมีไอ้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 ตะไคร่ขึ้นเนี่ยอ่ะมันเป็นปลิ้นนะเนี่ยมันปลิ้นเนี่ยลองใครลองเอาอะไรขูดออกดูดิ
เหมือนกับเครื่องเทา
อืมมันจะมีปลิ้นนะเนี่ย
ไม่ขึ้นมาเลยไปจะไม่เข้ามาเลย
รอย เนี่ยรอยรอยทั้งนั้นเลยเนี่ย
เอ๊ะตรงตรงนั้นนะหลวงพ่อดูยัง
ฮะ
หลวงพ่อทำ
ไอ้ตรงนั้น อืมพระอริยะที่เกิดขึ้นรอยแล้วก็สถานที่สำคัญนี่ดีโรคภัยไข้เจ็บ
มีน้ำอะไรตรงนี้
เรื่องของความอุปสรรคอะไรต่างๆการปฏิบัติธรรมได้หมดทุกอย่าง เรื่องว่าถึงว่าการไหว้พระบาทเนี่ย มีรอรอเรือกับรอลิง เลิศ ลาภโลก
อ่า
โรคภัยไข้เจ็บ ลาภมีความคล่องตัวเลิศ คือโลกุตตรธรรม
ครับ
โลกลาภเลิศ สามอย่างให้ผลปัจจุบันเลยอันนี้สองอย่างอื่นเนี่ยเราต้องรอชาติหน้าชาติโน้นนะ แต่ว่ารอยพระบาทนี่มีอานิสงส์มาก แต่ว่าเนี่ยมันก็เหมือนว่า เหมือนกับบอกว่าใครจะพบลายแทงไงใครจะรู้ว่าอันนี้ใครจะอ่านลายแทงอ๋อนี่คือขุมทรัพย์ไง อันนี้เนี่ยเนี่ย ใช่ไหม ซ่อนอยู่แบบเนี้ยในป่าในเขา มีถ้ำใช่ไหม เออแล้วก็มานี่ก็ตรงเลย
ครับฝันเลย
นี่เราความจริงเราตั้งใจอยากกลับเดินทางต่อไปยังสถานที่อื่น
ผมเคยฝันช่วงโน้นว่าไม่รู้ว่า สายภูจริงเราจะมา
เอางั้นเหรอครับเคยฝันเลยครับปกติตั้งแต่สมัย
แต่พอเดินลงมาเจอรอยพระบาทนี่เลยก็ต้องหยุดกันแล้วก็
ที่
ได้สำรวจก้อนหินทั้งก้อนปรากฏว่ารอยพระบาทเกือกแก้วทั้งซ้ายและขวานั่นนะ
หมายก็ที่มันสายหลวงพ่อนั่นแหละ แต่ว่าอยู่แผนกอีสานเนี่ย
แล้วก็ดีใจนะที่ว่าเราได้พบพระบาทเพิ่มขึ้น
ผมก็อาศัยรอยพระบาทเนี่ยได้มารู้จักกันเนี่ย
ทั้งด้านบนด้านล่าง
ครับ
เป็นเหมือนกับเป็นตามรอยด้วยกันนะ
ครับ
เรา
เป็นนิมิตหมดเลย
เราไม่ตามรอยพระเจ้าเลยไปตามรอยใครหรอกใช่ไหม
ครับ
นี่พอดีเดี๋ยวจะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ท่านมีบายสีดอกไม้ ผ้าสบายทอง เพื่อบูชา รอยพระพุทธบาท ท่านประดิษฐานอยู่ณที่นี้ขอให้สถานที่นี้ จงเป็นที่ตั้งแห่งพุทธศาสนา แก่ผู้ปฏิบัติ และผู้มีความเคารพนับถือ จะอธิษฐานสิ่งใด ไม่เกินวิสัย ขอให้สมความปรารถนา ตลอดตะสงสารเนาะ ได้ข้ามฝั่งสู่พระนิพพาน ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไปในชีวิตนี้เนาะ พระเจ้าเนี่ยท่านประทับพระบาทเนี่ยเป็นชาติสุดท้ายของท่าน ผู้ที่มาได้พบพระบาทเนี่ย จะข้ามฝั่งได้เร็วที่สุด
ครับ
เนี่ยอานิสงส์มาก
ครับ
เพราะว่าท่านจะไม่ประทับพระบาทตอนที่ยังมีกิเลสอยู่ จะประทับพระบาทในตอนเมื่อสิ้นกิเลสแล้ว ใช่ไหม อ่าถูกไหม
ครับ
หมดกิเลสแล้วไม่ต้องไม่จะไม่กลับมาอีกแล้วแต่ประทับเป็นอนุสรณ์แห่งแผ่นดินเป็นครั้งสุดท้ายไง เพราะต่อไปท่านก็ไม่มีรอยในโลกนี้ไง ถูกไหม เออ
ครับ
ไอ้เราก็อยากจะหมด นี่ก้อนหินนี้ทั้งก้อนเลยก็แทบจะว่าได้นี่มีรอยพุทธบาท อยู่รายรอบซึ่งเป็นรอยไม่ใหญ่นัก
ไอ้รอยของมี
จะมีศักดิ์ศรีที่สูงกว่ารอยธรรมดา
ที่แรกที่ นี่เป็นที่แรกเป็นรอย
แต่ตอนนี้เราเดินลงมาจากเขา อ่าพระบาทภูผายนเมื่อกี้เราพบพระบาทใหญ่รอยใหญ่ซ้ายกับขวาทับกันนี่พอเราเดินลงมาข้างล่างพระ ท่าน ได้พบเห็นก้อนหินก้อนนี้ก็เลยมาเปิดหญ้าใบไม้ดูปรากฏว่าแปลกมากตรงทางขึ้นบันไดภูผานี่แหละเราพบรอยพระบาทจะช่วยกันล้างทำความสะอาดพบพระบาทอยู่ตั้งสองสามรอยอยู่บริเวณนี้ มองดูว่าคล้ายเป็นพระบาทเกิดเป็นพระบาทเกิดแก้วเป็นรอยประทับนั่งมั่ง ซึ่งเป็นเรื่องอัศจรรย์มากที่ที่เราได้พบระหว่างที่กำลังจะกลับพอดีเนาะ
ครับ
นี่ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ที่นี่ชื่ออะไรนะครับ
ชิดจันทร์ประหยัดครับ
อาจารย์ประหยัด ท่านก็ดีใจเหมือนกัน กลับมาจากสุพรรณนะ
ครับ
ถ้าไม่อยู่แล้วก็ไม่มีใครรู้กันนะ
ครับครับ
ผมไปแล้วก็เหมือนกับไปแล้วก็ไม่ได้โอกาสจะได้มารู้กันท่านเป็นเจ้าของพระบาทท่านก็มีอันนี้ดูแลรักษาต่อไป
ไม่มาเจอกันเลย
ผมก็ขอโมทนาด้วยนะครับ ที่ได้ดูแลรักษาไว้
ครับครับ
เออเห็นไหมปลายแหลมอยู่แล้วก็เป็นรองเท้า
เหมือนนะครับนะ
ใช่ใช่เหมือนนะเหมือนนะ
นี่ก็ท่านประพจน์วัดป่าโคกกลางนะ
อันนี้อยู่เพชรบูรณ์
ท่านก็เป็นผู้ที่ได้ค้นคว้ารอยพุทธบาทในแถบนี้ก็ช่วยเดินทางมา
ที่ตรงนี้ถวายไว้เลยนะครับ
พร้อมกับอาจารย์ประทักษ์หรืออาจารย์ตุ๋ยด้วย
เป็นเป็นภูที่สูงที่สุดและก็อัศจรรย์ที่สุด ของวันนี้
อาตุไอ้ถวายไอ้นั่นน่ะ
ครับครับเข้าส่งเสริมโรงครัวสโย
อาจจะ
ครับเคยเคยเคย
นี่เราก็เดินทางต่อมานะ
แล้วแกไปแต่งเลยไปเลยมันเกินความจริง
มาที่วัดวารีนุสรณ์
ถ้าเป็นนิ้วพระบาทใหญ่พระบาทก็ไปโน่น
บ้านหินลาดตำบลบ่อแก้วกิ่งอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์
ดีแกแต่งเลยไป
อาจารย์หนุนท่านบอกท่านเคยมาเทศที่นี่นะแล้วเคยเห็นรอยพระบาทที่เขาเอามาตั้งไว้ใต้ต้นไม้ในวัด
ก็เห็น คือเราดูอาศัยเงาของแสงสว่างมาที่วัด
นี่เราก็เลยมาที่นี่นะ
ห้วยหินลาดนะ อ่าอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ใช่ไหม
ลาดตำบลบ่อแก้ว
เออ ก็ปรากฏว่า อยู่ในวัดนี่ก็ก้อนหินนี่ไปเจอ
อำเภอ กิ่งอำเภอนาคู
อยู่กลางทางตรงไหนครับหลวงพ่อ
จังหวัดกาฬสินธุ์
กลางทางมันสูงนี่ครับ
ไปทางไหนครับอยู่ในป่านะ
ตรงนู้นอยู่ในป่าอยู่
หลังเขา อ่า
อยู่สูงนี่ครับ
เป็นก้อนหินวางอยู่ข้างทางอย่างนี้
ออกจาก
อ่า
รอยนี้แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็พ้นจาก อยู่ก็ถึง
อ๋อ
หลังเขา
แล้วหลวงพ่อเป็นคนยกมาเองเหรอ
กึ่งลงเลยครับ ไหลลงเลย
ผลักลงมาเลย
ผลักลงมาเลยเหรอ
มันแตก มันแตกอยู่นะมัน
คงแตกลงมาเลย
โอ้โห
ท่านผลักมา
ท่านผลักลงมาเลย แล้วรอยที่เห็นครั้งแรกจริงๆน่ะ แบบนี้นะ
เห็นแต่ตัวนี้กับตัวนี้
เออ แล้วก็แล้วรอยนี่เหรอรอยเดิมหรือว่ามาทำ
รอยนี้แหละมามาทำมาเองอ่ะ
ใครทำอ่ะ
จะแน่
อาจารย์แอร์เหรอเจ้าวาดนะครับ
อย่างว่าแต่ก่อนแต่ครั้ง
อ๋อนานแล้วแล้วเดี๋ยวนี้ไปไหนนะครับ
อยู่วัดเลย
อ๋อไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วอ๋ออ๋ออันนี้เอามาตั้งแต่เมื่อไหร่ปีไหนหลวงพ่อ
วัดเนี่ย โอ้ยโดนแล้ว
นานแล้วเหรอ
ตั้งแต่สามสิบสามสิบเอ็ดแล้วมั้ง
โอ้นานแล้วนี่นะโอ้ แล้วก็ เขาคิดว่าจะเป็นรอยเท้ารอยยังไงอะไรกันเนาะ ว่าไงล่ะ
อันนี้ก็ยังไม่รู้ครับ
อืม ยังไงดี ประวานนี่โอ้ก็หลายปีแล้วเนี่ย อืม
ก็ประมาณสิบหกปี
เป็นรอยหมารอยเรามาไม่ได้มันไม่ใหญ่
อ๋อยังมีอีกเหรอรอยหมา
รอยหมาอยู่ตรงนี้นะมันมันใหญ่มันเป็นหินดาน
อ่า
กำแพงวัด
อ่าอ๋อยังมีอีกเหมือนกัน
แล้วว่าหมาหมาตั้งแต่ข้างก่อนแต่มันเอาไปไม่ได้หมาตั้งแต่ นายพราน
อ๋อ แล้วมีรอยนี่มีรอยที่ชัดๆแบบนี้อีกนี่มีที่ไหนอีกบ้างหลวงพ่อ
อย่างในน้ำท่วมแล้ว ไม่มีหรอกไม่มีหาอยู่ไม่มี
ไม่มีอีกละ หาอยู่เหมือนกันเหรอถ้ามีบอกผมนะ
มีแต่ห้อยเสือ
แล้วที่ผมขอไปหน่อยได้ไหมล่ะเนี่ย
มีแต่รอยเสือรอยนะ
ก็เห็นวางไว้เฉยๆเนี่ยได้ไหม ขอไปได้ไหม
ยังไม่รู้
อ้าวงั้นเลยกันงั้นไม่รู้ก็ผมออกไปเลยได้รู้เลยนะ
ยังไม่รู้กับพวก พวกผู้ใหญ่
ก็วางไว้เฉยๆใต้ต้นไม้
ถามเจ้าอาวาสก่อน
ฮะ
เจ้าอาวาสครับ
เออ
หลวงพ่อเป็นคนเอามาใช่ไหม เจ้าอาวาส พ่อเป็นคนเอามาใช่ไหม คนเอามาใช่ไหม
หลายคนเลย
อ๋อหลายคนเอามา
ไม่ใช่เอามาคนเดียวไม่ได้หรอก
แล้ว เอามาแล้วมีอะไรตามมาบ้างบ้างหลวงพ่อ
คนที่ไป
ท่านถามรอ
ไปเจอครั้งแรกจะนั่งใครครับ
เหรอ
พวกโยมเขาไปไล่เขาเขาเลยนั่ง เรียกไปเรียกมาเขาเลยนั่งอยู่
นั่งอยู่เหรอ
นั่งอยู่ตรง ตลาดเขาไม้ แม่จริง
แต่ว่ารอยที่นี่เนี่ยแปลกรอยนิ้วไม่ชัดนะแต่ว่าพูดถึงลงส้นกับลงที่
อันนี้
ตรงนี้ชัดนะ
เป็นรูปเป็นรูปพระบาทชัด
เออรูปพระบาทแต่ว่าเป็นลักษณะว่าเราเวลาคนเดินเนี่ย เดินในที่ดินแข็งอะนะ มันก็ เห็น
เครื่องหมายอะไรที่เป็นอัศจรรย์บ้างไหมที่มาไว้นี่มีอะไรสำคัญไหม
ไม่มีมีแต่เขาเขาเอามาเลย
นะใคร
เอามาแล้วตากแดดตากได้
เออนั่นเลยนั่น
มันร้อน
เออ
เลยเอาเข้ามาไว้ที่นี้แต่ก่อนตากแดดอยู่บน
เขาแต่ก่อนอยู่ที่ไหนครับ
นี่ที่ที่แจ้ง
แดดเผา
โอ้โห
ฝันง่ายฝันว่าเขามาพูด
เออฟัน เออ
เอามาตากแดดเออ
เออ
เลยเอาเข้ามาไว้ที่นี้
อ๋อลม
หลวงพ่อครับแต่เดิมนี่เพื่อนหันพระบาทนี่หันไปทางไหน หันหันพระบาทไปทางไหน
อ้าวอันนี้ก็เขาเอาลงก่อนแล้วเขางัดออกแล้วจะได้ขึ้นทัดขึ้นไป
ทางได้ไปเห็นอ๋อ
เขางัดลงมา
ถามคน
อาจจะขึ้นเขามาละ
นี่ท่านเราทำไมเราไม่ไว้ใน ในศาลาในอะไรล่ะ มันจะได้ไม่ร้อน แล้วก็อยู่นี่มันก็ยังอ๋อ
อกสามศอก
อืม
เขาเหยียบลงไปมันอันนี้มันขึ้นแต่ว่าอาจจะไม่มีตัวนี้อาจจะมันตั้งขึ้นขอโทษ
อืม
มันตั้งขึ้นอย่างนี้
อ๋ออืมใช่
ตัวนี้มัน ขึ้นมาตัวนั้นก็ขึ้น
ไอ้ที่ไอ้ตรงนี้มันแตกไปงัดไปแตกไป
งัดออกแตก
โอ้แสดงว่ามีมีที่นี้ขึ้นมาอยู่
ซื้อต่อเหรอครับ
คล้ายๆกับ
อ๋อ
เราเหยียบตมนะเราเหยียบตม
อ๋ออ๋อแต่ก่อนมันมีขอบอยู่ใช่ไหมหลวงพ่อ
มีขอบ
อ๋อเหยียบมันปิ้นออกมาอย่างนั้นนะหลวงพ่อนะ
อะไรนะ ซื้อต่อไม่มา
ครับ
อ๋อ
บูชา มากราบถ่ายรูปเหรอ
ครั้งแรกหลวงพ่อเคยเห็นเลยใช่ไหมที่ครั้งแรกจริงๆอ่ะที่ยังไม่ได้เอาลงมาใช่ไหมหลวงพ่อไปเห็นไหม
ไม่เห็น
แต่ว่าคนอื่นเขาเอาลงมา
มัน ไม่ได้สังเกต
ไม่ได้สังเกต
คนมันอยู่ตั้งแต่นานๆอยู่ในกลางทางเลย
อืมกลางทางเลยใช่ไหม
แต่ก่อนก็ไม่ได้สนใจ
อืม
ไม่ได้สนใจอะไร
ก็เลยอาราธนามาไว้
นี่เจ้าว่าท่านไปไหนแล้วเนี่ย
นั่น นั่น
เอางั้นเหรอ
ใหญ่ไปไหนแล้ว
ยกมา
อ๋อ ตอนแรกนี่มัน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 เป็นรอยเท้าชัดไหม
ชัดเลย
ชัดเจนเลยเหรอ
ครับ
อ๋อ อ๋อหลวงพ่อไปเห็นมา
เห็นว่า
เออ
เลย ไปเอาเลย
เอาไปเอาเลย
เออ
เออเออ เขาไม่ว่าอะไรไม่มีใครตามมันทวงนะ
ไม่
ไม่มีอะไรเลย
ไม่นี่ครับ
<laughs> ไม่นึกว่าตามมาทวงหลวงพ่อเลย
ครับ
เอาแต่โยมไปเห็นมา
ตั้งแต่หลวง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 ตาเอครับมาอยู่ที่วัดนี่เลย
อ๋อ
ย้ายลงมาอยู่ที่วัดใต้เนาะ
อืม
แต่มาตั้งวัดที่แรกนะครับ
ไอ้ที่โยมไปเห็นตอนแรกนี่โยมมาดูใกล้ๆเลยว่ามันมีเป็นคนเหยียบบนบนดินเหนียวอ่ะ
ครับ
เละๆนะปิ้นๆมาหน่อยอย่างนั้นนะ
ครับครับอย่างนั้นนะ
อืมอืม นี่ถามว่าเป็นรอยคนโบราณก็ถามว่าคนโบราณนี่เป็นใครเหรอชื่ออะไรเหรอ ฮะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักคนโบราณ
แต่เราก็เหมือนกันเราก็ไม่รู้เนาะ
นะ
เราก็ต้องว่าเออมันก็คนโบราณก็โทษให้คนโบราณก่อน
ตั้งแต่ ครับ
ว่างั้นนะ
ได้ยินแต่ว่าเออ
ได้ยินนะ อืม
คุณพ่อคุณแม่คุณเล่ามานะ
แต่ว่าเมื่อกี้คุยกับหลวงพ่อเนี่ยว่า คนธรรมธรรมดาเนี่ย มันจะไปเหยียบบนหินให้มันเป็นรอยได้ยังไงอ่ะถ้านอกจากคนที่มีความ
ไม่ได้ครับ มีมีฤทธิ์ครับ
สามารถพิเศษพิเศษนะไม่ใช่คนธรรมดาใช่ใช่ใช่
ครับคนที่มีฤทธิ์มีอะไรเนี่ยครับแค่คนธรรมดา
ใช่ใช่ นี่เรานี่อาตมาเองนี่ก็ อยากจะให้โยมอธิษฐานเนี่ยว่า ถ้าเป็นรอยคนธรรมดาเนี่ยก็ ให้นี่เราก็เสี่ยงอธิษฐานเนี่ยนะ เนี่ยวัดไม้ มัดไว้ว่าเหรอ ที่ว่าบอกให้มาเอามาไว้ในร่มหน่อย
ลง
อ๋อ
ใน ลงลงแต่แอนะครับ
อ๋อเข้าฝันตัวท่านเองเลยนะ
แกย้ายไปทางนู้น วัดใต้ แกเข้าฝันแกก็แกก็เลย ไปดูก็เห็นเลย
อืม เห็นเลย ให้บอกให้เอามานี่เหรอตากแดดตั้งนานแล้ว
ครับ
อืม
แต่มานี่ก็มันยี่สิบกว่าปีแล้ว
อืมนานแล้วนี่เนาะ
นานแล้ว
อืมอาตมาจะขอไปก็เกรงใจนะเนี่ยนะ อยากจะได้เหมือนกันโยมไม่เอาอะนะเออ เอาไหม ที่จะหลวงพ่อยกให้ผมไหม
สรุปแล้วก็หมายถึงว่า เป็นความฝันนะว่ามีรอยพระบาทอยู่บนยอดเขา แล้วมีเสียงบอกว่าตากแดดมานานแล้วร้อนช่วยนำมาไว้ในที่ร่มหน่อย ได้เอามา จากยอดเขามาไว้ที่นี่ก็แต่ก็ยังไม่ได้ร่มอยู่นะ ก็อยู่ บางทีก็แดดร้อนกัน
ถ้าไม่ธรรมดาเนี่ยขอให้ยาวหรือสั้นเนาะ
นี่เราก็เรียกอธิษฐานเสียงไม้วา
เอายาวหรือสั้น
ว่าเป็นรอยเท้าหรือรอยพระบาทอย่างใดกันแน่
ถ้าไม่ใช่รอยธรรมดาขอให้ยาวไหม หลวงพ่อเอายาวเนาะ ไม่ใช่รอยธรรมดาไม่ใช่รอยคนโบราณเนาะเอาไม่ใช่รอยไม่ใช่รอยของคนธรรมดาแต่อาจจะเป็นรอยของคนพิเศษนะ ถ้าเป็นรอยของคนพิเศษก็ขอให้ยาวก่อนนะหลวงพ่อเนาะ อันนี้วัดธรรมดาก่อนนะยังไม่เสี่ยง ยังไม่อธิษฐานนะ อ้าวหลวงพ่ออธิษฐานให้ดีเนาะ อ้าวสาธุ ยังไม่ได้ลบหลู่ดูถูกนะ ขอให้ผู้รักขาที่ได้ อธิษฐาน หารอยเป็นธรรมดาจริงขอให้ยาวเนาะ ยาวไหมหลวงพ่อ
มาดูใกล้
ฮะ หลวงพ่อ ยาวนะหลวงพ่อหลวงพ่อถอดแว่นก็ได้นะ อ่า นี่เมื่อกี้ที่หลวงพ่อว่าเนี่ยถ้าเป็นรอยไม่ใช่รอยคนธรรมดาขอให้ยาวเนาะ ขอให้ยาวอีกทีนะ ยาวไหมหลวงพ่อ
ยาว
ยาวหลวงพ่อดูทางนี้นี่ ที่เดิมใช่ไหม ไม่เลื่อนไปที่เดิมนะอ้าวคราวนี้หลวงพ่ออธิษฐานอีกทีนี้ถ้าว่าเป็นรอย ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยขอให้สั้นเนาะหลวงพ่อนะ เอาหลวงพ่ออธิษฐานยัง
ยังแล้ว
อธิษฐานแล้วนะ
อธิษฐานแล้ว
อ้าวสาธุนะ อ้าวขอให้ หลวงพ่อ
สั่นไหม สั่นไหม
ใช่แล้ว
ทำไมหลวงพ่อดูนานผมเมื่อย
ใช่แล้ว
นี่ดูทางนี้ดิ
คนธรรมดาของมัน อยู่ที่เก่า อันถ้าเป็นรอยของ พวกที่มีศักดิ์สิทธิ์หรือ เป็นคนสูงสุดคนดีเด่นขอมันยาวออกกว่าเก่า พอมันพอ
สาธุ อ่านี่นะ เส้นยางเลยนะหลวงพ่อเห็นเส้นยางหนังสติ๊กไหม เห็นนะผมวัดอยู่แค่นี้นี่เป็นวาธรรมดาผมนะ ใช่ไหมหลวงพ่อเห็นใช่ไหม เห็นแล้ว นี่นะ ทีนี้นี่ผมมือผมนี่ผมไม่ขยับนะผมจะอยู่เท่าเดิมเนี่ย ผมวัดอีกทีเพื่อตรวจสอบว่าผมยืดไปหรือเปล่าผมยืดสุดแล้วมันก็ หลวงพ่อจะเห็นว่าผมก็เท่าเดิมเท่ายางหนังยางนะ อ้าวหลวงพ่อทีนี้ผมจะเอาจริงแล้วนะ ถ้าว่า รอยนี้เนี่ย ผู้รักขาเทวดารักปกปักรักษาเนี่ย ถ้าว่าเป็นรอยธรรมดาขอให้วัดแล้วก็เท่าเดิม แต่ถ้าว่าไม่ใช่ธรรมดาเป็นรอยของผู้มีฤทธิ์ เมื่อกี้ที่หลวงพ่อเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้ยาวไปนะ อ้าวหลวงพ่อตั้งจิตให้ดีนะ อ้าวหลวงพ่อนะ หลวงพ่อเนี่ยดูเลยก็ได้นะ เอา เอาเลยไหมเอานะ หลวงพ่อนะ อ่ะหลวงพ่อดูเลย
เปิดไหม
ยาวเลย
เงาอยู่ป่ะ
อืม
ยาวก็ยาว
เท่าเดิมอ่ะนะให้สั้นกว่ายางเลย
โอ้
เอาไหม เอานะ
เอารถ
เอาหลวงพ่อตั้งจิตให้ดีนะ
จะได้หายสงสัย
หลวงพ่อนี่มือนี่ผมไม่ขยับนะเท่าเดิมนะ เอา ถ้าเป็นรอยของผู้มีฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้สั้นนะ หลวงพ่อดูพี่ไปข้างนี้ข้างเดียวอันนี้ผมไม่ขยับอ่ะ
แค่ยางเลยนะ
ให้สั้นกว่ายางเลย
โอ้ให้สั้นกว่ายางของเขา
ให้สั้นกว่ายางเข้ามาเลยเอานะหลวงพ่อนะ เอา
ให้ผมทำ
ผมทำมาเนี่ยเอา ผมไปแล้วอ่ะแขนผมไปแล้วอ่ะเอาละหลวงพ่อนี่นี่เท่าเดิมนะ
โยกไปเลย
อืม นี่เดี๋ยวผมวัดเท่าเดิมหลวงพ่อดูก่อนเนาะ นี่นะ เนี่ยเนี่ย เอาหลวงพ่อจะอยู่ถนัดว่าผมมือเท่าเดิมนะ ผมสุดแขนแล้วเนี่ยผมจะยืดยังไงมันก็เท่าเดิมใช่ไหม หลวงพ่อเอายาวก่อนใช่ไหม ถ้าเป็นรอยพระบาทจริงขอให้ยาวกว่าเดิมนะ เอา
ครับ
เอาขอยาวนะ
ครับเขาคุณเอาก็
เอาเอาให้ยาวนะ
เร็ว มันไปที่เดียว
จะพร้อมกันเลย
เอา
เอาอธิษฐานเอาอาจารย์อธิษฐานก่อนก่อนก่อน ไม่ท่านต้องอธิษฐานเพราะเราเป็นคนวัดแค่นั้นเองนะ
ว่าคุณผู้ที่มีศักดิ์สิทธิ์หรือ
รอยพุทธบาท
มันยิ่งยาวกว่าเก่าหรือผมไม่เป็นคนธรรมดาแล้วมั้ง คือเก้าคือของเขา เป็นคนที่มีศักดิ์สิทธิ์แท้จริง เป็นรอยขอให้มันยาวกว่าเก่า
รอยของผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็ เอาว่าถามตรงๆว่าเป็นรอยพุทธบาทไหม นะ หรือว่าจะรอยผู้ศักดิ์สิทธิ์เมื่อกี้เราถามแล้วนี่
เป็น รอยพุทธบาท
อ้าว
เป็นรอย
แต่ถามมาตรงๆเลยนะอ้าวได้ ถามตรงๆว่าเป็นรอยพุทธบาทจริงเนี่ยขอเอายาวก่อนนะแล้วเดี๋ยวเอาครั้งที่สองสั้นนะสองครั้งนะ อ้าวไม่ให้เท่าเดิมนะสาธุ พ่อดูให้ดีนะ นี่เท่าเดิมหลวงพ่อดูอ่ะ
ขาดไปแล้ว
อืมยาวไปแล้ว
ยาวเลย
วัดยังไงมันก็ไม่มีเท่ามันไม่เท่าเดิม ใช่ไหม เอาไม่หัวเราะทำไมอ่ะ ไม่ใช่นี่หลวงพ่อดูให้ดีนี่
นี่เราก็เพื่อความมั่นใจนะหลวงพ่อท่านก็ กับหลวงตา <laughs> สององค์ก็ได้อธิษฐานนะเพราะว่าเราเองไม่ได้หวังจะไปแสดงเรื่องของความแปลกมหัศจรรย์เราต้องการให้ท่านมั่นใจท่านได้ดูแลรักษา
ขวาไปบนขวาหลวงพ่อ
ท่านได้คิดว่าเป็นรอยพระบาท ท่านก็คงจะได้ทำให้ดีขึ้น
อ่าได้แล้ว
เราคิดว่ารอยเท้าก็คงปล่อยอย่างนี้นะก็ถือว่าเป็นความมุ่งหมาย
โอ้ย
ในขณะนี้เราก็กำลังดูแล
แล้วพรุ่งนี้เราจะเอาไงเนี่ย เอาพรุ่งนี้เราจะยังไง วันนี้เราไป
รถพวกเรามีปัญหายางแบนกัน
คืนนี้นอนที่นี่ นอนที่นี่แล้วก็ไป
ตอนนี้เราก็แยกทางกัน
พระบาทที่
นะอาจารย์คำหรืออาจารย์ถาวร
ที่ยังค้างอยู่วันนี้นะ ให้เสร็จแล้วเราก็
แล้วก็เพื่อนพระภิกษุสองสามรูปนี่ท่านก็ขอแยกตัวกลับสกลนคร พวกเราก็มาค้างคืนที่วัดป่าโคกกลางที่เต่างอย ที่ท่านสุพจน์ เป็นเจ้าสำนักกำลังสร้างพระโบสถอยู่ นี่เป็นสมเด็จองค์ปฐมที่หลวงพี่โอ
ทอมสังฆทานไปยังอ่ะที่เนี่ย
ได้ถวายอาตมาก็เป็นเจ้าภาพนะ
ยังอ่ะ
ในตอนเช้าวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบกุมภาพันธ์เนี่ย นะ โยมแม่ชีได้จัดทำอาหารเช้าถวายแล้ว
สองห้าสี่สี่แล้วเหรอเนี่ย
พร้อมด้วยเลี้ยงพวกเราทุกคน
ฮะเผลอแป๊บเดียวเนาะ
ปลายปีครับปลายปีนะครับ
นะ
จะสองปีแล้วใช่ไหม แป๊บเดียวเนาะ อืมสุดไว
นี่ถวายเมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบ
ของคุณบงกฎเลย มีอันเดี้ยงไปจะได้นะ
นี่นี่อยู่นี่นะครับ <laughs> ผมย้ายมานี่ครับ
<laughs> เอาไปแล้วเหรอ
<laughs> ทำเสร็จเมื่อวันที่เก้านะ
อืม อ่าวันนี้เป็นเช้าของวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นับเป็นวันเดินทางเป็นวันที่สี่ ที่เรามาภาคอีสานนับตั้งแต่ โคราชชัยภูมิมาสกลนคร เวลานี้เราก็มาอยู่ที่อำเภอเต่างอย เป็นพระบาทที่เราเคยมามีรอยพระหัตถ์อยู่ที่วัดบ้านน้อยตรงนี้แล้วก็ปรากฏว่าชาวบ้านเขาเห็นรอยพระหัตถ์เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยบริเวณแถวนี้ก็มีด้วย นี่พระ สุพจน์กับพระประทักษ์นี่ก็ท่านเคยมาดูก่อนแล้วบริเวณที่เป็นไฟไหม้ตรงนั้นแหละเห็นว่าเป็นรอยพระบาททางด้านโน้นใช่ไหม โอ้โออยู่เห็นว่ามีหลายรอยเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะตอนนี้เราเพิ่งมาถึงตอนเช้ากัน
ก็ที่นี่เขาเรียกว่าเราหลุบนะ อยู่ใกล้ๆวัดท่านสุพจน์นี่แหละนะ เราได้ถวายปัจจัยท่านสุพจน์ไปห้า หกพันบาทนะ แล้วก็ถวายท่าน ตัวนี้นี่อีกสี่ห้าพันห้าร้อยบาทนะ แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายในการสำรวจรอยพุทธบาทบ้าง ในสร้างพุทธรูปสร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรก็แล้วแต่ท่านนะ นี่ก็เป็นบริเวณ เหล่านี้ซึ่งเราได้พบ รอยพุทธบาทอยู่บนลานหินมากมายนะ นี่เป็นที่ดิน ทำเป็นไร่ของชื่อโยมวินัยนะ นี่เราก็เดินมาสำรวจกันในบริเวณนี้ทั้งหมด เรามาที่พลานหินนะกว้าง ที่เขาทำทำไร่ทำอะไรไม่ได้ แต่ว่าตรงนี้แหละ จะมีที่สำคัญที่สุดนะที่พวกเราได้ดันด้น
ไม่เป็นไรไม่ต้องล้างนะ
มาพบ
อ๋อ อ๋อ แค่นี้พอคร่าวๆก็เดี๋ยวได้มีเวลาดูลมพังเลยขุดเนี่ย
นี่เราก็เริ่มสำรวจรอยพระพุทธบาทได้ ขุดดินเก็บกิ่งไม้อะไร ได้สืบหาคน ช่วยกันสำรวจทั้งหมดนะ รวมแล้วก็หลายรอยด้วยกัน
นี่ก็ไม่ใช่แน่
นี่พบเรื่อยๆบนพลานหินทั้งหมด มีน้ำขังอยู่
นี่ก็นี่ก็นี่ก็ใช่นะ เอา
นี่บางรอยนี่เราต้องช่วยกันขุด นะดินและต้นไม้ที่ฝังอยู่ มีทั้งรากมีทั้งดินอะไรออกมา ปรากฏว่าเป็นหลุมรอยพระพุทธบาททั้งสิ้นเลยในบริเวณนี้
อืม เนี่ยรอย